สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อเสร็จจากวัดมงคลบพิตรแล้ว เราจึงจะเดินทางต่อไปยังวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ซึ่งวัดใหญ่ชัยมงคลนี้อยู่ไม่ไกล กันกับที่นี่มากนัก แต่ก่อนที่จะไป วัดใหญ่ชัยมงคลนั้น ก็ได้เดินไป ตรงตรงกำแพงอุทยานประวัติศาสตร์อยุธยานะครับ ไปถ่ายรูปกันนิดหน่อย ก็มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะนะครับ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปข้างใน เพราะช่วงนี้อากาศร้อนฮะ แดดร้อนมากเลย ก็เลยไม่ได้เข้าไปกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ไปวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ
ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีแดด
นั่งรถมาไม่กี่นาทีก็ถึงแล้ว เลี้ยวเข้าไปยังบริเวณวัด เห็นมีรถของนักท่องเที่ยวมาจอดกันเรียงรายเต็มไปหมด จึงไม่ได้เข้าไปจอดในวัดนะครับ เพราะคิดว่ารถคงเต็มวัดจนไม่มีที่จอดเป็นแน่ เราจึงอ้อมเข้าไปทางด้านหลังนะครับ ที่ด้านหลังวัดนี้ในปัจจุบัน เขาพัฒนาเป็นสถานที่กว้างขวาง มีที่จอดรถมากมาย เราจอดรถตรงใกล้สะพานข้ามคลอง แล้วเดินข้ามไปในตัววัด ซึ่งลงจากสะพานก็ถึงตัววัดแล้วนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนี้สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น ในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรืออีกพระนามหนึ่งคือสมเด็จพระเจ้าอู่ทองนั่นเองนะครับ พระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยา ตามตำนานกล่าวว่าเมื่อครั้งพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อย สมเด็จพระเจ้าอู่ทองได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ขุดศพเจ้าแก้ว ซึ่งที่วงคตด้วยอหิวาตกโรคขึ้นมาเผานะครับ ตอนนี้ ตอนนี้พวกเรา มาที่พระอุโบสถนะครับ เพื่อมาไหว้พระ มาปิดทองพระก่อนนะ ก่อนที่จะไปชมอย่างอื่น
ขอเรียนเชิญนะครับท่านนางทุกท่านนะครับลงชื่อลงทะเบียนด้านนี้กันก่อนนะครับทุกท่านนะครับเสร็จนะครับด้านนี้ก็ว่างครับขอเรียนเชิญนะครับ สามารถเข้ามาเสียได้เลยนะครับชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับทุกจุดที่ว่างนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
ที่ปลงศพนั้นโปรดให้สถาปนาเป็นพระอารามนะครับ
ขอเรียนเชิญอยู่ด้านหลังนะครับ บูชาพระอินทร์ด้วยนะครับลงดอกไม้ดอกไม้นะครับ
นามว่าวัดป่าแก้ว ต่อมาคณะสงฆ์สำนัก
เชิญนะครับชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับตรงนี้ก็ว่างนะครับเรียนเชิญครับ
วัดป่าแก้วที่ได้ไปบวชเรียนมาจากสำนักรัตนมหาเถระ
ด้านขวามือว่างนะครับเรียนเชิญครับ
ในประเทศศรีลังกา คณะสงฆ์นี้ได้เป็นที่เคารพเลื่อมใสแก่ชาวกรุงศรีอยุธยาเป็นอันมากเลยนะครับทำให้ผู้คนต่างมาบวชเรียนในสำนักสงฆ์คณะป่าแก้วมากขึ้น
ชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับหมายเลขทะเบียนนะครับ
สมเด็จพระเจ้าอู่ทองจึงทรงตั้งอธิบดีสงฆ์นิกายนี้
ขอเชิญนะครับท่านมาใหม่นะครับลงทะเบียนนะครับที่ลงก่อนนะครับทุกจุดที่ว่างครับด้านขวาที่ก่อนด้านซ้ายก่อนนะครับ
เป็นสมเด็จพระวรรณรัตน์มีตำแหน่งเป็นพระสังฆราชฝ่ายขวา
ชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับ สามารถเข้าเสียได้ก่อนด้านหลังนะครับกับเข้ามาเสียได้ก่อนนะครับลงเสียได้ดอกไม้นะครับ
คู่กับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ซึ่งมีตำแหน่งเป็นพระสังฆราชฝ่ายคันธธุระ
ลงทะเบียนก่อนนะครับชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับ
ในการต่อมาเป็นที่พำนักของพระภิกษุคณะป่าแก้วซึ่งมีสมเด็จพระวรรณรัตน์เป็นประธานสงฆ์ จึงได้ชื่อว่าวัดเจ้าพระยาไทยคณะป่าแก้ว
สามารถเข้าเสียได้เลยก่อนนะครับกับเข้ามาเสียได้นะครับด้านหลังนะครับ
เรื่องราวสำคัญในประวัติศาสตร์ของวัดป่าแก้วมีอยู่ว่า พระอุโบสถของวัดนี้เคยเป็นที่ซึ่ง คณะคิดกำจัดขุนวรวงศาธิราชกับท้าวศรีสุดาจันทร์มาประชุมเสี่ยงเทียนกันในพระอุโบสถนี้เองนะครับ
อ๋อ นี่ไม่ใช่วันใช่ไหม
ขอเรียนเชิญนะครับลงทะเบียนก่อนนะครับมาก่อนนะครับขอเรียนเชิญครับเสียเวลาก่อนด้วยครับ
ในครั้งนั้น เมื่อได้รับผลสำเร็จแล้วจึงอัญเชิญพระเทียนราชาซึ่งผนวดอยู่ขึ้นครองราชสมบัติ
ลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงชื่อลงทะเบียนก่อนนะครับทุกจุดที่ว่างครับขอเรียนเชิญ นะครับ
ภาพนิ่งอะครับภาพเคลื่อนไหว
ทรงพระนามว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเมื่อพ.ศ.
เดี๋ยวไปใส่ใน
สองพันหนึ่งร้อยสี่
ลองลองไปดู
นะครับทุกจุดที่ว่างนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับท่านมาใหม่นะครับและยังไม่ลงทะเบียนนะครับเชิญด้านนี้ก่อนนะครับลงทะเบียนก่อนนะครับ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับจากนั้นเลยนะครับชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับตอนนี้ก็ว่างครับเรียนเชิญครับ ด้านขวามือว่างนะครับเรียนเชิญครับ
และในรัชกาลของสมเด็จพระมหาจักรพรรดินี้เองได้มีพระบรมราชโองการให้นำพระสังฆราชวัดป่าแก้วไปสำเร็จโทษฐานฝักใฝ่ ให้เลิกยามแก่ฝ่ายกบฏพระศรีสินในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ในแผ่นดินของพระนเรศวรมหาราช
ขอเรียนเชิญนะครับท่านมาใหม่นะครับและยังไม่ลงทะเบียนนะครับเชิญด้านนี้ก่อนนะครับลงทะเบียนก่อนนะครับ
มีเหตุการณ์สำคัญที่ชวนให้เข้าใจว่า มีการสร้างปฏิสังขรณ์
ชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับขอเรียนเชิญครับ
เจดีย์ประธานวัด
ชื่อชื่อลงทะเบียนก่อนนะครับทุกจุดที่ว่างครับสามารถเขียนได้เลยครับชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับขอเรียนเชิญครับ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติยศของพระองค์ ที่ได้ชัยชนะพระมหาอุปราชแห่งพม่า จึงทำให้เชื่อว่าเป็นที่มาของพระเจดีย์องค์ใหญ่นี้เอง
ก่อนครับลงทะเบียนลงชื่อก่อนนะครับ
เรื่องราวของวัดนี้
ขอเรียนเชิญนะครับลงทะเบียนก่อนนะครับท่านที่มาใหม่ทุกท่านครับเชิญนะครับลงทะเบียนกันก่อนนะครับ
นะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องราวในประวัติศาสตร์อีกมากมาย จึงขอให้ท่านผู้ชมไปค้นคว้าในที่ต่างๆได้นะครับ
ขอเรียนเชิญนะครับท่านที่มาใหม่ทุกท่านนะครับลงทะเบียนเรื่องนี้ก่อนนะครับที่ลงทะเบียนก่อนนะครับ ชื่อนามสกุลและเบอร์โทรนะครับขอเรียนเชิญนะครับทุกจุดว่างครับสามารถเข้ามาเขียนได้เลยครับ
ปิดทองพระที่พระอุโบสถเสร็จ เรียบร้อยแล้วก็ออกมาเดินชม
ขอเรียนเชิญนะครับลงทะเบียนก่อนนะครับทุกท่านที่มาถึงใหม่นะครับลงทะเบียนก่อนนะครับ
สถานที่ และเดินชมพระเจดีย์องค์ใหญ่ซึ่งอยู่ข้างๆข้างๆพระอุโบสถนั่นน่ะนะครับ สำหรับท่านที่ศึกษาเกี่ยวกับวัด ใหญ่ชัยมงคลนี้ หรือว่าศึกษาเกี่ยวกับ พระเจดีย์องค์ใหญ่นี้นะครับก็คงจะทราบว่า พระเจดีย์องค์ใหญ่นี้สร้างในรัชสมัยของสมเด็จ พระนเรศวรมหาราช ซึ่งได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างเจดีย์องค์ใหญ่ขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติยศและเป็นสัญลักษณ์แห่ง การชัยชนะในศึกยุทธหัตถี โดยทรงพระราชทานนามว่าเจดีย์ชัยมงคล พระเจดีย์องค์ใหญ่นี้ถือว่าเป็นพระเจดีย์องค์ที่ใหญ่และที่สูงที่สุดในบรรดาพระเจดีย์ต่างๆในจังหวัดอยุธยานี่นะครับ ในวันที่เรามากันนี้ก็มีผู้คนมาเที่ยวกันประปรายพอประมาณนะฮะไม่ถึงกับขนาดหนาแน่น บางคนที่ยังไม่เคยมาเลยก็อยากจะขึ้นขึ้นบันไดไป ไปบนพระเจดีย์นะครับเขาจะมีบันไดให้ขึ้นไปนะครับแต่พวกผมเคยมาแล้วแล้วก็เคยขึ้นไปแล้ว ข้างบนก็ก็ไม่มีอะไรนะครับ มาในคราวนี้จึงไม่ได้ขึ้นไปนะครับ
คนเขาก็อุตส่าห์ขึ้นไปกันนะหนุ่มๆสาวๆขึ้นไหว
ใช่อืม
แต่ข้างบนก็ไม่มีอะไรอยู่ดี
ไม่มีไม่มีอะไร เขาลื้อไปหมดแล้ว เขาลื้อไปแล้ว
ขึ้นไปเฉยๆ
แต่ก่อนนั้นมันมีหนังสือเล่มหนึ่งหนังสือมนต์ ออกจากพระเจดีย์องค์ใหญ่แล้วเราก็เดินมาอีกด้านหนึ่งของวัดนะครับ แต่ก็ไม่อยู่ไกลกันมากนัก ก็คือตรงที่ประดิษฐานของพระนอนนะฮะ มากราบไหว้พระนอนแล้วก็มาปิดทองอธิษฐานต่างๆ ที่พระนอนแห่งนี้นะครับ พระนเรศวรมหาราชได้ทรงโปรดให้สร้างวิหารพระพุทธไสยาสน์ เพื่อเป็นที่ถวายสักการะและบูชาพระปฏิบัติกรรมฐาน ในปัจจุบันนี้วิหารแห่งนี้หลงเหลือเพียงเสาสองต้น และกำแพงบางส่วน หลังองค์ พระพุทธไสยาสน์เท่านั้นนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชมนะครับ และพบกันใหม่อีกครั้งในตอนที่สาม นะครับ ตอนที่สามนี่เราจะ พาไปเที่ยวที่วัดพนัญเชิงนะครับ
ก่อนนะครับ ที่เราเคยไปก่อนครับทุกคนครับแล้วก็เข้ามาแล้ว
ขอบคุณครับ
เข้ามาก่อนได้เลย
สวัสดีครับ
ครับก็เข้ามา